สำหรับคนที่เข้ามาเล่นใน TikTok แล้วมีคนมาก่อกวนมาวุ่นวายในช่องของเรา เรารู้สึกรำคาญจังเลย หรือถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการให้ใครมาส่องช่องของเราอ่ะ เราสามารถบล็อกช่องของคนเหล่านั้นได้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไปบล็อกเขาแล้วอะค่ะ เขาไม่สามารถมาส่องช่องเราได้นะคะ ไม่สามารถแชทเข้ามาหาเราได้ด้วย แต่ว่าถ้าเกิดบังเอิญเราไปเจอกับเขาในไลฟ์เราสองคนก็ยังจะเห็นกันนะคะครูขอเตือนตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะคะ ในเรื่องของการบล็อกนั่นก็คือ ถ้าเกิดว่าเราไปบล็อกใครสักคนหนึ่งแล้วค่ะ แล้วเราเกิดเปลี่ยนใจอยากจะปลดบล็อกเขาหรืออาจจะไปบล็อกผิดคน แล้วอยากจะปลดบล็อกนะคะ หลังจากที่เราปลดบล็อกเขาแล้วอะค่ะ สถานะของเรากับเขาจะไม่เกี่ยวข้องกันเลยนะคะ เวลาที่จะบล็อกใครก็ดูให้ดีด้วยเนาะในคลิปนี้ครูจะสอนวิธีการบล็อกอย่างละเอียดให้เราด้วยเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ
มาที่หน้าของคนที่เราต้องการอยากจะบล็อกนะคะ มองไปที่มุมขวามือบน เมื่อก่อนนี้มันจะเป็นจุด 3 จุด ตอนนี้ TikTok เปลี่ยนแล้วนะคะ เป็นปุ่มแชร์ ตรงนี้จิ้มเข้าไปได้เลยค่ะ เมื่อเราจิ้มไปที่ปุ่มนี้ด้านล่างนะคะ จะมี pop-up ขึ้นมา ให้เรามองไปที่บรรทัดล่างสุดตรงคำว่าบล็อกค่ะ จิ้มคำว่าบล็อกไปหนึ่งครั้ง ก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาว่าเราต้องการอยากจะบล็อก user คนนี้หรือไม่ แต่ก่อนที่เราจะบล็อกนะคะ อ่านข้อความตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ ถ้าอ่านรายละเอียดเสร็จแล้วเรียบร้อย ต้องการจะบล็อกเขาจริงๆ จิ้มตรงคำว่าบล็อกได้เลยค่ะอ่ะ เดี๋ยวครูจิ้มคำว่าบล็อกนะคะ มันก็จะมีแจ้งเตือนค่ะว่าเราเนี่ยค่ะบล็อกคนนี้ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เมื่อเราบล็อก user คนนั้นแล้วนะคะ ปุ่มการติดตามหรือกำลังติดตาม ก็จะเปลี่ยนเป็นคำว่าปลดบล็อกค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะวิธีการบล็อกไม่ยากเลยใช่ไหมคะก็ถ้าเกิดว่าเขามาก่อกวนเราจริงๆก็ไปบล็อกก็ได้ค่ะ แต่ก่อนจะบล็อกก็ดูให้ดีๆด้วย แล้วครูขอเสริมตรงนี้อีกนิดหนึ่งค่ะ ว่าเราสามารถบล็อกใครก็ได้บล็อกจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ แต่อาจจะไม่ต้องบล็อกทีละเยอะๆนะคะ กลัวว่า TikTok เขาจะมองว่าช่องของเรามีความผิดปกติอะไรค่ะ และถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ของครูมีประโยชน์นะคะ ฝากช่วยแชร์ไปให้กับเพื่อนของเราที่ยังไม่รู้เรื่องนี้ด้วยนะคะส่วนวันนี้ครูแซนดร้าไปก่อนแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ